เราต่างคนต่างก็อุทิศชีวิตต่อพระพุทธศาสนากันมาแล้วตั้งแต่เมื่อเกิดตรงนี้นตอนเกิดใหม่ๆก็ไปแจ้งกะเกิดเขาก็ลงวสันชาติไทยเชื่อชาติไทยนับถือศาสนาพุทธ นั่นนะมันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิดมาทีแรกตัวนูกไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนี่นะเพราะฉะนั้นนะขอให้พากันทบทวนดูให้ดีพ,พุทธะแปลว่าคู้รู้นนะี่หมายความว่าเมื่อเราเป็นชาวพุทธเชนนี้นมันก็ต้องมีความรู้ พุทธะไปว่าผููรู้รู้จักบาปปูนพุนโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์แ้ะตลอดถึงมรรคผลนิพพานการที่บุคคลจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้มันก็ต้องอาศัยความรู้ในเบื้องต้นนี่แหละเป็นบรรทัดฐานก่อน คือว่าชำระความชั่วออกจากกายวาจาใจนี่ให้มันหมดไปก่อนมันถึงจะไปสวรรค์นิพพานได้ไม่อย่างนั้นไปไม่ได้เลยต้องเข้าใจเราจะไปรู้อน,นิพพานทีเดียวเลยไม่ได้นะต้องรู้เบื้องต้นนี่ต้องสะสังกายวาจาใจของตนให้มันสะอาดจากกิเลสบาปธรรมขั้นหยาบหยาบนี้ให้มันได้ เนี่ยก็จึงสมกับว่าเราเป็นชาวพุทธนั่นเองอันขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วมันก็เกิดมาจากกิเลสนั่นแหละความโลภความโกรธความหลงเนี่ยแทให้ฟังอยู่จนว่าทุกวันทุกกันเลย,ยกันเทศกันใดจะไม่ยกกิเลสอันนี้ออกมา ว่ากันแนละ้วไม่มีเลยนะเพราะอะไรลนะ่ะก็เพราะว่าคนเรามันยังไม่รู้นะเป็นชาวพุทธชื่อนะแต่ว่าใจยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นโทษแม้บวชเข้ามาแล้วก็ตามนะมันก็ยังไม่รู้นะก็ยังละไม่ได้เลยอนะ่ก็มีอยู่นี่เรื่องมันนะ พราะการแนะนําทางสอนนยะจะไปพูดเรื่องอื่นนะมันก็จะเข้าทํานองที่ว่าเกาไม่ถูกที่คันนะมันจะได้ผลอะไรอ,อ่ะเมื่อคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั้นอันนี้คนเราเมื่อมันคล้องอยู่ในเรื่องใดเราก็ต้องเอาเรื่องนั้นแหละมาพูดกันนะ,ะให้มันรู้กัน อย่างความโลภอย่างนี้นะเอาก็ะโลภนั่นหมายความความเพ่งเลงนะ่นั่นเลยความเพ่งเลงไปภายนอกเพ่งเลงไปหาบุคคลบ้างเพ่งเลงไปหาวัตถุสิ่งของบ้างเมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็อยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรงอันนี้คําว่าโลภะหรือว่าความโลภแปลว่าความเพ่งเลงนี่ให้พึ่งรู้ความหมายอะ่ะ ทีนี้ถ้าผู้ใดมาสำรวมจิตของตนได้ไม่เพ่งไปอย่างนั้นนะความโลภนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นความโกรธก็เหมือนกันนะก็เมื่อมันเพ่งไปใส่บุคคลคนนั้นและมันทําความไม่พอใจบุคคลคนนั้นแล้วมันถึงได้โกรธขึ้นมาแต่ถ้ามันสํารวมใจเอ่ภายในในี้ไม่เพ่งออกไปหาคนนั้นมันไม่โกรธเลย ลองคิดดูสิเนี่ยคนเรายังยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยถึงบวชเข้ามาก็าตามบางคนนะยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยยังปล่อยให้กิเลสย่ำยีได้จนแสดงออกมาทางกายทางวาจาอย่างนี้นะทั้งที่เทศได้ฟังยุ่ม เกือบแทบทุกวันเลยยังไม่เห็นโทษแห่งความโกรธความดุร้ายต่างๆนี่บางคนเนียไม่ใช่ทั่วไปฮะนั่นแหละใครเป็นยังไงล่ะต้องรู้ตัวต้องทบทวนตัวเองให้ดีการฟังเทศถ้าหากว่าไม่ทบทวนดูไม่พิจารณาดูตัวเองเทียบกับคำสอนของอุทตเจ้ามันไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตนบกคร้องอยู่ไงไม่รู้ว่าตนสะสมกิเลสอะไรไว้ในใจก็ไ <c oughs> ม่รู้เพราะไม่รู้น,ะนั่นแหละมันถึงได้ปล่อยให้กิเลสมีอำนาจเหนือจิตใจจนสามารถบ่งการให้แสดงออกทางกายทางวาจาออกมาได้ นี่แหละเพราะฉะนั้น่ะมันไม่สมกับว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เมื่อเกิดอือขอให้ทบทวนกันให้ดีนั่นไงเพราะฉะนั้นในแนวทางนี่เราพูดกันในแนวทางปฏิบัติอืการการที่มันจะลาก,กิเลสเหล่านี้ได้นั่นก็อพาอสำรวมใจนี่นะ รู้จักห้ามใจตัวเองอย่าให้มันเพ่งออกไปภายนอกนี่แต่คนผู้ที่ประมาทแล้วเพราะว่าตาได้เห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงอะไรที่ไม่พอโอกพอใจแล้วจิตมันเพ่งไปเลยออนั่นเลยจิตมันเพ่งไปหารูปนั้นจิตมันเพ่งไปหาเสียงนั้นเลยมันมันไม่ห้ามตัวเองนะ มันไม่รู้จักห้ามตัวเองอนั่นแหละเมื่อมันเพ่งไปอย่างนั้นมันก็ความโกรธมันก็ลุกรามขึ้นเลยทีแรกก็ใจเป็นพระแบบนี้ท่านต่อมาใจก็เป็นผีไปเลยแบบนี้นั่นนี่ยมันเป็นอย่างนั้นความเพ่งเลงนะความไม่รักษาจิตตัวเองนะ่ะ มันจะพาให้ไปสู่อาวายัยวะภูมมันต้องรู้กันนะอันีน่เราพูดกันในทางปฏิบัติแล้วเราต้องสำรวมจิตใจอยู่ทุกเวลานาทีอะอผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีสติสมบัมปชัญนยกควบคุมจิตตัวเองอยู่เรื่อยไปคอยระวังเหตุที่มันจะมาจูงใจให้ประพฤติชั่วน่ะ นี่มันต้องระวังตัวอยู่เสมอเพราะว่าไอ้ตนก็รู้ตนด้วยตนยังละกิเลสอันเป็นเชื้อแห่งบาปนั้นยังไม่ได้หมดเพียงจะบรรเทาลงไปนิดหน่อยๆเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นะเมื่อขาดการสํารวมระวังแล้วกิเลสมันได้ชอ่องมันก็ลุกขึ้นเลยอกิเลสนี่นะมันดองอยู่ภายในจิตใจของคนเรานั้น แล้ววันนี้มันอาศัยเหตุภายนอกนั้นกระทบเข้ามาภายในเนี่ยอกิเลสท,ที่มันดองอยู่ในใจเนี่ยม,มันได้เชื่อแล้วมันจึงลุกคือนขึ้นนั่นแหละบุคคลไม่มีสติเข้มแข็งไม่มีความอดกั้นทนทานก็เลยเลยปล่อยให้กิเลสมันบังทับตัวเองให้ทำชั่วออกไป แสดงความชั่วออกไปทางกายทางวาจาได้เลยนี่มันเป็นอย่างในเรื่องของเรื่องนะดังนั้นเนะี่ยเมื่อไรล้วเราจึงพยพิจารณาจะเห็นโทษของกิเลสอันนี้สักทีอนะ่ถามตัวเองดูนะแต่ละคนนะหรือยังแะเห็นว่ากิเลสอย่างว่านี่มันดีอยู่เหรอนี่ก็ต้องเพ่งทบทวนดูอืนะ ทบทวนดูด้วยตนเองอันลำพังผู้อื่นสอนนะถ้าตนไม่ทำตามแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยการฟังคำสอนก็ดีไม่มีประโยชน์จริงๆถ้าตนไม่ทำตามแล้วไม่เอาตามแล้วนั่นแหละมันจะมีประโยชน์ได้เมื่อฟังแล้วต้องลงมือทำตามจริงๆอย่างนั้นเออนั่นแหละมันถึงได้เป็นประโยชน์ได้ ประโยชน์ซึ่งเกิดจากการฟังนี่แล้วประโยชน์เกิดจากการภาวนาการทำจิตให้สงบก็เตือนอยู่แล้วนะเมื่อทำจิตให้สงบแล้วหากว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าจิตของเรามันยังคล่องอยู่ในสิ่งนั้นหรือมันยังหวนไหวอยู่กับเรื่องนั้นก็ให้หยิบยกเรื่องนั้นมาวินิจฉัยในขณะที่จิตใจมันสงบอยู่ อันนี้นะทําไมมันถึงไปยินดีกับกิเลสอันนั้นอยู่เนี่ยหยิบยกเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจฉัยเลยอะ่ะเมื่อใจมสงบลงแล้วอะเมื่อใจสงบลงแล้วกําหนดเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจฉัยมันก็เห็นแจ้งสิบน,นี้นะมันเห็นแจ้งนะแต่ถ้าว่าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นแจ้งหรอกจะเอามาพิจรารณาอย่างไงมันก็ไม่เห็นแจ้งเพราะมันไม่สามารถที่จะจ้องดูเรื่องนั้นได้โดยเฉพาะอันใจไม่สงบนะเพราะว่ากําหนดอยนะู่ที่นาเรื่องนี้แหละสักหน่อยมันก็พลิกไปเรื่องอื่นนุ่มแล้วอย่างนี้มันจะรู้ได้ยังไงอ่ะอันเนี้การนี้มันจะรู้ได้มันต้องใจแน่วเป็นหนึ่งอยู่ที่เดียวอ่า เหมือนอย่างเราอ่านหนังสืออย่างนี้นะอยู่กระดานป้ายอย่างนี้นะถ้าหาว่าเราสายตาหลอกแลกหลอกแลกไปมานี่ไม่มีทางมันที่ไปอ่านหนังสืออยู่กระดานป้ายนั่นได้ฮะเออเป็นอย่างนั้นนะแหละอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าใจมันใสไปใส่มาอยู่นั้นนะมันจะกําหนดที่นาเรื่องใดๆมันก็ไม่เห็นแจ้งในเรื่องนั้นเลยอ่าก็ให้เพิ่งพากันเข้าใจ นี่เรื่องหลงวับน,นี้นะเรื่องหลงนี่มันก็หมายถึงว่าปล่อยใจให้เพ่งเล็งออกไปข้างนอกนะั่นเองเมื่อปล่อยใจให้เลื่อนลอยเพลินไปข้างนอกแล้วมันก็ไม่รู้ตัวเลยเนะี่ยเออจนทําผิดพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ตัวเลยนะบาน,นิมไอผิดมันลอยไปอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นอย่างนั้นเรืองมันนะหมายความว่าสตินะี่ยมันระลึกออกไปข้างนอกนูนะ่น มันไม่ได้มาพวกภูมิจิตอยู่ภายในอะเหตุนั้นอ่ะตอนทำผิดพูดผิดอะไรไปมันถึงไม่รู้ตัวอะไรอแล้วก็กิเลสมันเกิดขึ้นก็ห้ามจิตไม่ได้เพราะว่าสติมันหนีออกแล้วมันห่างระลึกออกไปไกลแล้วอแล้ววันนี้กิเลสมันมีอิทธิพลแล้วเผื่อว่าสติระลึกได้จะห้าม จิตนี้ไม่ให้มันวันไหวไปนี่มันไม่ได้สิมันกิเลสมันมีอิทธิพลเหนือแล้วมันรวมกําลังกันได้มากแล้วอันการที่กิเลสมันจะไม่มีอิทธิพลถึงกับมาบังคับกายวาใจทําชั่วพูดชั่วได้น่ะมันต้องอาศัยสตินั่นคอยระมัดระวังอยู่เสมอพอมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทั่งมานี่สติก็วิ่งเข้าไปควบคุมจิตทันทีเลย เบรกเลยเหมือนอย่างเขาขับรถเลยอเมื่อู้ว่ารถนี่มันจะมันจะไปทนคนบ่หรือมันจะไปทนอะไรมันจิตเสียหลักยังไงเนี่ยเขาก็ต้องเหยียบเบรกเลยให้รถมันเบาลงให้มันวิ่งช้าลงอ่อย่างนั้นเนะี่ยมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละไอจิตใจอันนี้นะ มันจะตั้งมั่นอยู่ได้เพราะอาศัยสติควบคุมอยู่เท่านั้นแหละอาศัยสัมปชัญญะทำความรู้ตัวอยู่เสมอเลยนะแม้เราจะทำการงานอะไรอยู่ก็ดีจะพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตามก็นะมีสติควบคุมจิตอยู่อย่างนั้นมันจึงเป็นปกติอยู่ไดนะ้อันนี้คนส่วนมากไม่เป็นไม่ได้ปฏิบัติอย่างว่านี้ พอทำอะไรเช่นอย่างว่าพูดกันสนทนาปราัสกันอย่างนี้นะมาไปถึงบทขบขันบอกนี่กัหัวเลาะแล้วก็เพลินไปเลยลืมตัวแล้ววะเนี่ยนะอ่าเอาถ้าไปไปถึงบทเกิดความเห็นขัดแย้งกันเข้าว,วะเนี่ยก็เอาเลยเพียงกันหน้าดําหน้าแดงไปเลยอลืมนึกถึงไอ้คุณธรรมอันดีงามเลยท่นี เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันไปนี่การปฏิบัติธรรมมาหมู่นั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบ่บเนี้เอามาทิ้งหมดอืมนั่นแหละนี่ที่ให้เห็นว่าไอ้ขาดสติทำบัสัญ,ญาิแล้วไม่เป็นท่าเลยนะกายวาจาใจนี่นะ,ะไม่เป็นท่าเลยดังนั้นนะ่ จึงพยายามยกเอาเรื่องนี้มาพูดสู่กันฟังนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้จุดบกพร่องของตัวเองที่ในขณะอ้จิตใจตนวันไหวหรือว่าตังเผลอไปในทางที่ไม่ถูกแล้วนั้นในขณนะนั้นนะแสดงว่าสติไม่ได้ควบคุมจิตใจัมปัจญะความรู้ตัวก็ไม่มีไปรู้แต่เรื่องอื่นนู่น ไปรู้แต่เรื่องใจมันไปคล้องอยู่นู่นเนาะไอ้จิตที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี่นยะมันไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเลยว่าตนกําลังทําอะไรอยู่เดียเ๋ยวนี้จิตตนกําลังไปเกาะคล้องกับอะไรไม่รู้ตัวเลยเนะี่ย <c oughs> อันนี้นะท่านว่าขาดสมปัชัญญานี่ให้พึ่งพฟ้ากันเข้าใจนี่แหละรวมความแลยนะว่าจิตใจคนเรานี่ ถ้าขาดส,สติสัมปชัญญะควบคุมแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลยเลวไหลหมดออาเลวไหลอ่ะให้พากันเข้าใจให้มากๆเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องลึกเรื่องขำเนว๋ยวมองไม่เห็นเลยนะอ่ะก็ก็เมื่อคนเรานะั้นมันสังเกตตัวเองไปทุกระยะนมันรู้ได้เลยนไะอเรื่องที่พูดให้ฟังมานี่นะ รู้ว่าตนเผลอสติเมื่อไหร่นี่ก็รู้ได้ถ้าเอา,เอาใจจดจ่ออยู่นี่นั่นแหละต,ตนมีสติอยู่เวลานี่ก็รู้ได้เนี่ยจิตใจตนเป็นปก,กติอยู่ก็รู้ในขณะนี้จิตใจตนหวันไหวกับเรื่องอะไรก็รู้นี่สําหรับผ,ผู้มีสตินะูฝึกสติอยู่อย่างในสติปัฏฐานนั่นแหละพระองค์สอนให้มีแต่กรรําหนดรู้มด พยายามกำหนดรู้แม่ใจที่มันไม่สงบอยู่มันฟุ้งซ่านออกไปอย่างนี้ก็รู้นี่ใจเวลานี้มันความรักครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความชังครอบงำก็รู้เออใจเวลานี้ความหลงก็ครอบงาไม่สามารถจะคิดอะไรรู้อะไรได้ก็รู้ นี่พระอ,องค์ทรงพระประสงค์ให้ให้คนเราเนี่ยมีสติตามรู้ความเคลื่อนไหวของอาการกายอาการวาจาอาจาร์อาการใจของตนอยู่ทุกเวลานาทีในสติปัฏฐานนะเป็นอย่างนี้แหละก็เมื่อเป็นเช่นนี้นะเราเป็นสาวกข,ของพระอ,องค์เออเป็นพระก็ต้อง กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เหมือนกันเป็นเนนก็เหมือนกันเป็นอุบาสกวาติกาก็เหมือนกันหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เหมือนกันทุกคนก็ร่วนแต่กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์ไมนได้พึ่งเพราะว่าเอาทำบุญที่ได้รับสินที่ได้เออก็ต้อง ขอศีลพร้อมทั้งพระไกรสารนาคมด้วยนูน่นเหรออ่แล้วก็พระท่านก่อนนำว่าเออตนก็บว่าตามพระไปนั่นแสดงว่าไม่ว่าเพศไหนเพศเหลืองเพศขาวเพศดำไอ้ํำหรับว่าเป็นเท้าพุทธแล้วนะล้วนแต่ได้กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งมาเป็นระยะระยะมาเลยไม่ได้ขาดทีนี้ความบัะเฟตของแต่ละคนนะมันสมหรือไม่ว่าสมกับที่เราปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งเนี่ยมันสมหรือไม่นั่นทุกคนต้องเพ่งพิจารณาตัวเองให้ดีพุทธแปลว่าผู้รู้ เนั่นเนี่ยผู้รู้จกผิดรู้จักถูกด้วยตนเองเออจึงเรียกว่าพุทธ,ธะทำว่าแปลว่าทรงไว้ซึ่งบุคคลเอ,อเอาถ้าถ้าใจมันยึดเอาเรื่องชั่วมามันก็ทรงเอาเรื่องชั่วนั้นไว้ก็เป็นธรรมายชั่วนี่ถ้าว่าใจมันน้อมไปในทางดี มันชอบความดีมันก็ยึดเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นมาเป็นอารมณ์เช่นนี้ก็แสดงว่าจิตทรงไว้ซึ่งธรรมฝ่ายกุตลนนี่คําว่าธรรมะแปลว่า,วาทรงไว้ซึ่งความดีความชั่วหรือความไม่ดีไม่ชั่วนั่นแหละให้คพึ่งพากันเข้าใจบัดนี้เราทรงไว้ซึ่งความดีหรือความชั่ว นี่นะมันก็ต้องพิจารณาดูตัวเองทุกคนแหละต้องสำรวจตัวกา,กาดูตนเสมออย่าไปเมาอย่าไปทำตนไปคนเมาคนหลงโดยที่ไม่ได้มาวินิจัยตัวเองอย่างนี้นานๆจึงนึกถึงตนเองครั้งหนึ่งอย่างนี้มันไม่ทันกับความหลงแล้วให้เข้าใจเราต้องหัดมีสติสัมปชัญญะ ระลึกถึงตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เออแต่ละเวลาแต่ละนาทีไม่ใช่แต่ละวันแต่ละคืนนะแต่ละเวลาแต่ละนาทีนี่เราต้องพยายามระลึกถึงตนของตนเสมอเสมอให้ได้เมื่อเราหมั่นระลึกถึงตนให้มากอยู่นี่สติมันก็เอที่เข้ามาอะไรแบบนี้นะ มันไม่อยู่ห่างจากกายวาจาใจแล้วมันใกล้กลายวาจาใจเข้ามาแล้วมันระลึกเข้ามาบ่อยๆเข้ามันชินสิวะนี้นะมันชินแล้วมันก็เป็นอันว่าสตินั้นก็ไม่ห่างจาก,กจิตใจแล้ววะนี้เราระลึกแล้วมันทำความรู้ตัวอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้นะ สติมันก็เลยประจําอยู่กับกจิตนี่อ่อาถึงแม้ว่ามันจะระลึกออกไปข้างนอกมันก็ระลึกไปแต่เพียงว่าในเรื่องที่จําเป็นเรื่องที่ควรจะคิดเท่านั้นเองพอคิดรู้เรื่องนั้นแล้วก็กลับเข้ามารู้กายวาจาใจของตนอยู่เหมือนเดิมเอ่มาคอยระมัดระวังเอ่อภัยอันตรายที่มันจะเกิดแก่ตนของตนนะ่นะ ภัยอันตรายก็คือว่าคอยระมัดระวังเรื่องชั่วทางต่างที่มันจอนมาจต่ภายนอกมันจะมากระทบตาเป็นต้นเหล่านี้นะแล้วทําให้ใจวันไวไปตามเรื่องชั่วต่างเหล่านั้นนะนี่มันมีอยู่นี่เรื่องต่างๆภายนอกนะเรื่องชั่วก็มีเรื่องดีก็มีนี่และนี่บุคคลใดไม่ระวังตัวปะเนี่ยเมื่อไม่ระวังตัวเผลอตัวปล่อยสติระลึกเล่ร่อนไปภายนอกอยู่เนี่ย พอเรื่องชั่วกระทบทางตามนต้นเข้ามาแนละ้วสติห้ามจิตไม่ทันแล้วจิตตื่นเต้นไปกับเรื่องชั่วเหล่านั้นวอนไว้ไปตามแล้วสติควบคุมไม่อยู่แล้ววันนี้นั่นแหละสาเหตุที่มันจะแสดงออกทางกายทางวาจาวันนี้ให้พึ่งพากันรู้ถ้าใดครคอยระมัดระวังภัยเหล่านี้อยู่นึกว่าใครทั้งหลายมันย่อมมีอยู่ในตนของตนอย่างนี้แนละ้วผู้นั้นก็ไม่ประมาท อคอยระมัดระวังตัวเองอยู่เสมออย่างนี้ละเวลาเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระโบกช่างเข้ามาเมือก็ห้ามจิตได้ทันเลยวะนี้เพราะสตินมันอยู่ใกล้กับจิตอยู่แล้วอ่ะเมื่อมันห้ามทันอย่างนี้มันมันก็มาแทนได้รู้อํานาจแก่กิเลสนั่นแหละวะนี้เมื่อมันห้ามทันมันก็กําหนดละกันลงไปเลย แล้วไอ้เรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นสัตว์อากาศไปเป็นอา,ากาศไปหายเข้าคลีบเมฆไปเลยเพราะว่าจิตไม่รับเอาแล้วนี่จิตไม่ยึดไม่ถือเอาแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเองมันไม่ใช่ว่าจะไปมีฤทธิ์มีเดชเหมือนอย่างงูพิษบอกอะไรต่ออะไรมูนี่สิ่งมูนี่สัตว์มูนี่นะ ถ้าหากว่าเราไปจับมันเข้าอย่างนี้มันกัดเลยทันทีเลยอย่างนี้นะนั่นแหละกัดแล้วก็เจ็บปวดเลยอ่อันชั้นใดอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอารมณ์ต่างๆในโลกนี้ถ้าจิตไปยึดมันเข้าแล้วไม่รักก็ชังเลยไม่โลภก็โกรธอ่าอันหลงแท้ว่ามันมาด้วยกันเลยแหละถ้าจิตวันไว้ไปตามแล้วความหลงมันก็แทรกเข้าพร้อมเลยอ่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้กึงรู้ว่าเมื่อรู้ตัวว่าตนยังละกิเลสยังไม่ได้หมดอย่างนี้นะก็แสดงว่าตนน่ะมันยังมีศัตรูอยู่ยังมีภัยอยู่รอบด้านนะนี่ควรตื่นตัวที่ถ้าตนหวังที่จะถอนตนออกจากทุกข์ในสงสารเน่ยตนไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วเมื่อไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้ว ผลยังไม่เรามัดระวังตัวเอ,อปล่อยให้จิตหลงสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องได้รับทุกวันยังค่ําแหละแต่ทั้งที่ตนทุกคนแล้วก็เบื่อทุกทั้งนั้นแหละแต่เมื่อบวชเบื่อทุกแล้วตนเองประมาทเ,ออเรื่องมันนะไฟสาสมเหตุแห่งกองทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็ต้องได้รับทุกถึงเบื่ออย่างไงมันก็หนีไม่พ้นออถ้าจนเบื่อทุก ไม่ต้องการทุกข์จริงอย่างนี้มันก็ต้องคอยระมัดระวังไอ้เรื่องที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นนะต้องระมัดระวังเสมอก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่รีรับซับซ้สอนอะไรอันเหตุที่เกิดทุกข์นั้นนะก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละตาหูจมูกลิน้นกายใจอันนี้ก็เป็นคู่กับรูปเสียงกลิน่นลดเครื่องสัมผัสต่างๆอันนี้นะบ่เกิดแห่งทุกข์นะ บ,บ่บ่เกิดแห่งความสุขก็อันนี้ไม่ใช่อื่นไกลนะ,ะตาเห็นรูปถ้าหากว่าเรารู้เท่ารูปนั้นแล้วไม่วันไวกับรูปนั้นแล้วใจก็สบายนี่ก็เป็นถูกนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าไม่รู้เท่าเราวันนี้ไม่รู้เท่าไปหลงรักหลงชังก็เอาแล้วเป็นทุกข์แล้วนี่นะบ่ทุกข์เม่มันอยู่ตรงนี้นะจนจะไปอยู่ลอกอยู่ขำที่ไหนต้องพิจารณาให้มันเห็น ได้ยินเสียงจมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรสกายได้สัมผัสเย็นรอน้อนอ่อนแข็งอะไรหมดเนี่ยถ้าไม่รู้เท่าเราเป็นบอ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งนั้นเลยความรักก็เป็นเหตุให้เกิดทุกความชังก็เป็นเหตุให้เกิดทุกทุกได้ทั้งสองอย่างเลยอย่างนี้นะแล้วเราจะมากําหนดรากความรักความชังอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวหรือ ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วอย่างนี้นะไม่ควรที่จะให้เกิดความลังเลใจขึ้นมาในเรื่องหมู่นี้นะควรพากันให้ควรให้มันรู้ต้นสายไฟเหตุแห่งทุกข์จับให้มันได้อย่างนี้แล้ว,ลวเราก็มีสติระมัดระวังอยู่เสมออันนี้แหละที่ท่านเรียกว่ารัก สาสินแล้วก็สํารวมอินทรีย์ไปพร้อมนี่ถ้าบุาคคลรักษาศินแล้วไม่สํารวมอินทรีย์ศีนมันก็เศร้าหมองหรือไม่ใช่ก็ขาดไปเลยเอ,อก็ให้เพิ่เข้าใจคําว่าสํารวมอินทรีย์ก็ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละสํารวมวัดอินทรีย์นั้นสําคัญมากสํารวมใจดวงเดียวเท่านั้นแหละก็เป็นอันสํารวมอินทรีย์ห้าทั้งห้านั้นได้หมดเลย เช่นรูปมากระทบตาอย่างนี้นะสติวิ่งเข้าไปห้ามจิตได้กำหนดรู้โรครูร้เท่าโรคกนั้นตามเป็นจริงได้จิตไม่วันไหวไปด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะก็เป็นอันว่ารูปที่มากระทบตานั้นก็ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยวะน,นี่นะมันก็ผ่านไปผ่านไปแม้เสียงมากระทบหูก็เหมือนกัน,นเมื่อห้ามจิตสํารวมจิตได้แล้วมันก็ดับไปดับไปมด ของโมนีไม่มีพิษมีสงอะไรเลยเออแล้วก็มองเห็นให้ชัดลงไปในทางวิปัตสนาก็เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างโมนีมีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่นั้นไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลยอเมื่อเราเพ่งลงไปถึงมิปสสนาเห็นแจ้งลงไปตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วมันก็ยิ่ง ยิ่งไม่วันไหวเลยจิตใจนะอะก็ยิ่งตั้งมั่นนี่ผู้ที่วันไหวอยู่แสดงว่าไม่ได้เจริญปัญญาวิปัสนาอะไรเลยแรงนั้นพึ่งพากันตั้งอยู่ในอัป,ปมาทธรรมคือความไม่ประมาทอดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอ,อายุดติลงเพียงเท่านี้